เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อท่อน้ำนะครับ เข้าสวนอัญชันนะครับ
หลังจากที่เราทำแปลงอัญชันของเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทยอยปลูกต้นอัญชันลงไปครับ ทีนี้เราก็จะต่อน้ำเข้าไปนะครับ เดิมก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ระบบน้ำหยดครับ แต่ว่าคิดกับคุณแม่นะครับ อยากจะเปลี่ยนนะครับ เป็นลักษณะการรดน้ำโดยสายยางนะครับ เพราะว่าตัวแปลงเราเปลี่ยนใหม่นะครับ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ก็ใช้เป็นท่อเดิมนะครับ ก็เลยอาจจะเห็นว่ามันก็จะมีข้อต่อที่เป็นระบบน้ำหยดอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถปิดวาล์วของเขาได้ครับผมก็ใช้อันเดิมนี่แหละครับ ต่อออกมานะครับ ยื่นไปตรงกลางสวนเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้งโอ่งอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อท่อน้ำในวันนี้ครับ และนี่ก็คือชีวิตในแต่ละวันของผมที่บ้านสวนนะครับ